สามวิธีเสกชีวิตใหม่ง่ายนิดเดียวค่ะ วันนี้นะคะ หลายคนอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต แต่มีคำถามมากเหลือเกินครูขาหนูจะเสกได้อย่างไร หนูจะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างไร หนูอยากเป็นสายเสกค่ะ สิ่งหนึ่งที่สายเสกจะต้องมีเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยนะ คือการที่เราต้องอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขก่อนค่ะ เพราะความสุขคือกุญแจไขทุกสิ่ง ถ้าวันนี้คุณต้องการเป็นสายเสกแต่ คุณไม่อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขนะคะ คุณก็จะไม่ประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าความสุขเป็นกุญแจไขทุกๆสิ่งนั่นเองนะคะ เทคนิคที่สองค่ะ คุณต้องรู้สึกว่าคุณได้รับมันมาเรียบร้อยแล้ว สมมุตินะคะคุณอยากจะมีชีวิตที่มั่งคั่งและมีความสุข คุณต้องอนุญาตเหมือนตัวคุณมั่งคั่งและมีความสุขเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยที่ไม่ต้องระแวงสงสัยเลย แม้ว่าสถานการณ์ตรงนั้นมันอาจจะยังไม่ได้ค่ะ แต่เรารู้สึกว่ามันได้ไปเรียบร้อยก่อนแล้ว เดี๋ยวมันจะมาจริงแน่นอนค่ะ เทคนิคที่สามค่ะที่จะทำให้คุณได้เสกชีวิตใหม่แบบง่ายๆสบายๆเลยนะ คือการที่เราต้องรู้สึกถึงมันสม่ำเสมอค่ะ บ่อยๆ ทีๆยิ่งเราปล่อยคลื่นความถี่มากเท่าไหร่ค่ะ ในกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ มันยิ่งดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนามาง่ายมากขึ้นเท่านั้นเองดังนั้นนะคะ ฝากไว้ใครที่อยากเป็นสายเสกลองทำดูค่ะ มันไม่ได้ยากเลยใช่ไหมแล้วเจอกัน